เอาครับก่อนอื่นครับต้องกราบสวัสดีครับท่านผู้ชมครับและยินดีต้อนรับทุกท่านครับเข้าสู่รายการบักดอง by แอ็ดอภิชาติครับการแข่งขันในคู่นี้ครับเป็นการพบระหว่างทางด้านของทองเงินไอ้ทางด้านของณัฐวัฒน์กล่องกระดาษครับพวกเขาอยู่ใน ชุดเสื้อสีน้ำเงินครับกางเกงขาวถุงเท้าสีน้ำเงินคาดสีขาวครับ
ครับ
บุกจากซ้ายไปขวาของจอท่านผู้ชมเจอกันด้านของสโมสรครับเต็งหนึ่งครับราชาน้ำแข็งพวกเขาครับอยู่ในชุดเสื้อสีขาวคาดสีน้ำเงินครับกางเกงน้ำเงิน ถุงเท้าน้ำเงินครับบุกจากขวาไปซ้ายของจอท่านผู้ชมและรับหน้าที่บรรยายของสนามครับอยู่กับเราสองคนครับผมบังนานจัดให้ครับ
กระผมยอกแห่งมะพร้าวฮะ
ครับกลับมารับชมครับสัปดาห์วันนี้ครับต้องมาดูครับมาแมตช์แรกด้วยกันทั้งคู่แล้วก็ใช้ขวาครับมาบอลทัสหลุดออกหลังไปครับ
อ้าวครับมาเดี๋ยวมาดูครับเกมการแข่งขันครับใน ครึ่งเวลาแรกครับมาจะมีสกอร์ เกิดขึ้นหรือเปล่า corner kick ครับบริเวณด้านกับขวาครับ
บอลบอยครับขอลูกฟุตบอลด้วยครับ
บอลบอยขอลูก
ละแค่หนึ่งลูกนะครับ โอ้ครับสาวราชบุรีจับยกขึ้นมาแล้วก็ใช้ขวาโอ้โห
ใส่ขวาหูยมา
ผู้ตัดสินครับช่วย
ไปครับสำหรับทางด้านผู้รักษาประตูครับเต็งหนึ่งราชาน้ำแข็งครับพอเราสปตครับออกมาบริเวณด้านกับขวานี่ครับมาทางด้านทีมงานของเต็งหนึ่งราชาน้ำแข็งยัดมาครับจังหวะนี้ไม่ผ่านร้านทองเงินนี่ครับณัฐวัฒน์เอาแล้วครับมาออกมาตรงกลางใส่ขวาลองดูแล้วก็
โอ้ เอาครับบอลเรือหลังไปครับวันนี้ครับรับหน้าที่ครับผู้รักษาประตูครับปิยนัทครับ นี่ครับแต่สามราชบุรีฝากทีมงานด้วยครับทั้งสองทีมครับด้วยมาเช็คดูนะครับว่าเบอร์ที่ส่งกับเสื้อเนี่ยตรงกันหรือเปล่านะครับ เพราะว่าผมเห็นหลายคนนี่ต้องบอกว่าเสื้อกับเบอร์นี่ไม่ตรงกันนะครับ
ขอบคุณมากครับมา
ครับขอความร่วมมือด้วยครับเวลาบรรยายเนี่ยจะได้อรรถรสครับของการแข่งขันเอาละครับยกมาสามราชบุรีโอ้โหเป็นงานแข่งโอ๊
จังหวะนี้ครับใส่ขวาลองดูฉลับแชร์ลบครับหลุดออกไปโอ้โหวันนี้นี่จ่านัทรับหน้าที่เป็นบอลบอยเลย
โอ้พี่ผมขอประทานอภัยครับกล่องกระดาษนี่ อยู่ชุดเสื้อสีขาวน้ำเงินครับ
อ๋อ
โอ้ส่วนทางด้านของเต็งหนึ่งนี่อยู่ในชุดเสื้อสีน้ำเงิน
โอเค
โอ้เอาครับมาสามราชบุรีสะบัดมาพนักงานปั๊บไปไม่ดีครับบอลหลุดออกหลังไปครับ
นี่ครับมาก็ต้องบอกว่าหลุดออกข้างไปครับผู้สินครับให้เป็นลูกทุ่มครับของทางด้านทีมงานร้านทองเงิน
ครับ
ณัฐวัฒน์ครับกล่องกระดาษเลสซันครับมาออกมาทางด้านซ้ายออกมาที่ผู้เล่นหมายเลข2ครับมานี่ครับจับขยับคืนกลับมาในแดนหลังเซนเตอร์ฮาฟนี่แหละครับหมูเด้งขยับออกซ้ายครั้งหนึ่งคืนกลับมาที่หมูเด้งธนากรโอ้โหดูครับมารูปร่างนี่ต้องบอกว่าใหญ่โตมโหฬารเลยทีเดียวเปิดยาวๆขนานมาจังหวะนี้ครับมาผู้เล่นหมายเลข7นี่ครับมา number เว่นมาอย่างทางด้านโอทีแล้วก็ทีรัฐแล้วก็มีสัญญาณนกหวีดจากท่านผู้ตัดสินแดนลุกทุกกรณีเนี่ย
ครับ
ต้องรอสัญญาณนกหวีดจากผู้ตัดสินนะ
ครับฝากประชาสัมพันธ์ครับมาแดนลุกครับทุกกรณีครับไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นกันแล้วแต่ครับรอสัญญาณนกหวีดครับ
โอ้ส่วนแดนตัวเองเนี่ยก็สามารถเล่นไวได้
ตามปกติเลย
แต่ว่าบอลจะต้องนิ่งและให้ตรงจุดเสียด้วย
เอาครับกลับมาครับมาเป็นลูกฟรีคิกกันสามประตูนี้ต้องมาดูครับซ้ายโค้งๆของเจ้าตัวยิงดี
มี
รุนยะ
อ้าวเขาฟรีคิกซ้าย
โอ้
สำหรับด้านทีมงานของร้านทองเงินณัฐวัฒน์ครับกองกระดาษจังหวะนี้ครับไม่ตรงกรอบครับหลุดออกหลังไปก่อนอื่นต้องสวัสดีผู้ชมทางบ้านอย่างเป็นทางการนะจ๊ะฝากกันกดไลค์กดแชร์หน่อยนี่แหละครับมาแล้วก็ติดตามด้วยโอ้วันนี้เนี่ยเราไลฟ์สด live streaming นี่ทั้งวันเลยคู่นี้เป็นคู่แรกครับประจำรายการแล้วใส่ขวาอีกทีครับมามงเคกหลุดออกหลังไป
โอ้เขาบอกว่า FC ครับมาทัศพงศ์ครับอดีตนักเตะไทยลีกครับนี่ครับทีมร้านทองครับสู้ๆครับอ้าย นี่ครับมาเขาบอกว่าเต็งหนึ่งสู้ๆครับผมโอเคครับมารักใครชอบใครพิมพ์กันเข้ามาครับสามประตูนี้ยกเซฟกลางพนักงานปาไม่ดีครับบอลหลุดออกข้างไปครับ
แล้วก็ตอนนี้เนี่ยเราไลฟ์สด live streaming ครับในช่องทางของบักดอง Street Soccer ฝากกันเข้าไปติดตามกดแชร์กันเยอะๆช่วงนี้ก็ทุ่มยาวๆมาว่ายังไงครับมามุมเด้งครับแดนหลังเอาแล้วครับออกมาผู้เล่นหมายเลข3ครับนี่ครับมาให้ออกมาบริเวณทางด้านกราบขวาแล้วก็หลุดออกข้างไป
โอ้เอาละครับมาสามประตูนี้ครับบอลหลุดออกข้างไปครับพุทธศิลป์ครับให้พุทธทุ่มตีบอลย้อนออกมาใหม่เริ่มเร่งต่อเอาละครับมาพนักงานไปไม่ดีบอลหลุดออกไปครับ
นี่ครับมาเขาบอกว่าเต็งหนึ่งครับสู้ๆครับผมโอ้สวัสดีด้วยครับ100กว่าคนดูตรงนี้ฝากกันกดแชร์เยอะๆวันนี้ครับเราอยู่กับรายการบักดอง by แอสอภิชาติ นี่แหละครับมาการแข่งขันครับชิงเงินรางวัล 150,000 บาทไทยแล้วดูว่ามามูเด้งโหไซส์เดียวกัน
โอ้โห โอ้โห
ใส่ขวา
ถูกเบอร์
ถูกเบอร์เด้
เอาละครับสามประตูนี้ต่อกลับมาทันทีครับดึงเข้าขวาไหลเข้าในครับพนักงานจับไปต่อได้หรือไม่แล้วเปลี่ยนแกมมากราบขวาครับ
นี่ครับมาเขาบอกว่าบางนานเท่านั้นครับ
ครับ
จากคุณหมอกาย
ครับ
พี่ยอครับตื่นเช้าเจิง
ครับ
ไม่ตื่นเช้าจะมาพากบอลได้ไงอ่ะ
อ่าฮะ
สวัสดีครับบางนานคนรอ
สวัสดีครับ
สวัสดีด้วยครับผู้ชมทางบ้านเอาครับไปกันต่อสกอร์ยังสมันเกอร์
เสมอกัน
อยู่ที่
0-0ยับ และสำหรับจำนี้ยัดมาวรกายปลายไม่ดีตามเกมบอลลงมาได้แล้วใช้ขวา
เรียบ
ยังอยู่ครับมาสวัสดีบางดีของใหม่ด้วยนะครับ
เฮ้ยบางดีเหรอ
บางดีมาว่ะ
โอ้โหสลัมระกุม
นี่ครับมาสำหรับจำนี้ครับมาและทุ่มยาวเข้ามาตัดประกลางและยกห้า
โอ้เขาบอกว่าก๊อกแก๊กครับลงหรือยังครับร้านทอง
โอเคครับรอก๊อกแก๊กสักครู่ระวัง
แล้วก็
ระวัง
ใส่ซ้าย
โอ้นี่ครับยกยาวมาด้านหน้าครับมาต้องบอกว่ากองหลังนี่ต้องบอกว่าแข่งโป๊กนะธนากร
ธนากรเนี่ยผู้เล่นหมายเลข6เป็นไง
นี่ครับชัยศรี
โอ้โหซ้าย โอ้แล้วดูก็ คู่กับศูนย์หน้าต้องบอกว่าเนสูสีคู่ขี้ว่าบางนาน
นี่ครับมาถ้าเปรียบเวทอย่างกับพี่กับน้อง
อ่าฮะ
เอาละครับผู้สาประตูก็ใหญ่ไม่ธรรมดาครับพี่ยอง
ครับผม
นี่ครับสำหรับของชัยฤทธิ์ครับ
อ้าวครับชัยฤทธิ์ให้มาที่ธนกรออกมานำมาถูผู้เล่นหมายเลข2ไปมาตรงนี้ครับไม่ผ่านผู้เล่นของด้านทีมงานเต็งและเต็งหนึ่งจังหวะนี้เอาแล้วเวลาทองเงินเดินหน้ากันต่อไม่ผ่านเต็งหนึ่งใส่ขวาพับ
เรียบ
เฮ้ยรถ
เฮ้ยใช่ท่า
โอ้โหจะนี่วะ
วันนี้นะถ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริงนะ
ทำไมวะ
ขอให้โดนกระจกอันติดข้างหลังล่วง
ไอ้เหี้ยมึงแช่งเหรอเนี่ย
เอาไม่ได้แช่ง
อ๋อป้องกันดิ
ฮะ
ป้องกัน
ขอให้ล่วง
อย่าให้โดน
เอาไว้มาสามราชบุรีครับกลับมาลุยต่อเริ่มเล่นกันใหม่ครับมาผู้สาประตูครับรับได้สบายครับเมื่อกี้เฉียดไปแล้วไม่ยอม
เฉียดไปแล้ว
ออกตรงรูพอดีดีนะว่าติดกับต้นมะยม
ถูกต้อง
เอาละครับมาสามราชบุรีครับไปกันต่อครับเริ่มเล่นกันใหม่ครับมาย้อนลงมาครับนี่ครับมาก็จะบอกว่าล่าสุดนี่เจ้าตัวได้กลับมาแล้วครับพี่น้องและพลิกมาสามราชบุรีพาหนีแทนเฮ้ย
ใครอะ แล้วก็
จาน
อาจารย์ เฮ้ยเป็นไรไม่ได้
เฮ้ยใบเหลืองอาจารย์กีดขวางการเล่น
ใช่เหรอ
ทำให้ผู้ต่อสู้ถึงกับอันตราย
โอ้โห
อาจารย์เอาใบเหลืองไม่ใบนึง
โอ้โหแล้วป้ายสปอนเซอร์หักอีกแล้ว
เรียบร้อยบอลยังไม่ได้จบคู่เลยป้ายบอลเซอร์หักไปแล้ว
โอ้โหทีมงานดูด้วยเฮ้ยป้ายพังแล้วว่ะ
โอ้โหเอาละครับมาสามราชบุรีจับทบมาจังหวะนี้วันกายไปไม่ดีแล้วไหลมาวันกายไปที่สายท้าย
จังหวะนี้ใส่ซ้ายครับโดยผู้เล่นของเต็งหนึ่งครับยัดมาไม่ดีแล้วมี สัญญาณจากท่านผู้สิทธิ์เป็นที่เรียบร้อย
เขาบอกว่าเจ้าชายไอบาครับลงยังครับร้านทองเงิน
เดี๋ยวรอแป๊บ
เอาละครับมารอสักครู่ครับ
รอสักครู่
โอเค
เอาครับเริ่มเล่นมาใหม่ครับสำหรับท่านธนกรเล่น1-2มาธนกรล่างยักษ์ไอ้ยักษ์ครับเซ็นเตอร์ฮาฟจอมเก่าพามาเองธนกรไหลมาตรงกลางผู้เล่นหมายเลข8เข้าซ้าย
โอ้เอาละครับมาชาวราชบุรีเห็นครับขาดบอลหลุดออกหลังไปเอาละครับประตูซ้ายอย่างนี้นะพี่ยอก
เป็นไง
โอกาสจุดโทษเยอะแล้ววะ
โอ้โหกูว่าจุด
ทรงนี้
ช่วงนี้น่าจะจุดโทษทั้งวันแล้ว
นี่ครับสำหรับราชบุรีครับมาก็บอกว่าใครยิงก่อน
ก็ต้องบอกว่า
โอกาสที่จะชนะเนี่ยค่อนข้างสูง
ถูกต้อง
โอ้โหตอนนี้ทีมงานสาวสวยเดินเสิร์ฟกาแฟแล้ววะ
ไม่ต้อง
จ่าดูแล
อะไร จ่าดูแลกาแฟหน่อยเว้ย
โอ้
ไอ้จ่านี่บริการดีมากเลย
แหม กูชอบจริงๆเวลามึงนอนเยอะเนี่ยจริงมึงให้ความอย่าสั่นอย่าสั่น
คุณ จ่าอย่าสั่น
อย่าสั่นอย่าสั่น
ไม่ได้แดกแล้วตอนนี้
เดี๋ยวหก
ไม่ได้แดกแล้วล่าสุดเมื่อกี้ก็ทำหอยใหญ่คว่ำไปแล้ว
ไอ้ใหญ่บอกว่ากาแฟไม่ได้แดกดีแล้วคว่ำไปแล้ว
โอ้
แล้วก็สวัสดีนะครับทีมงานชุดเหลืองๆด้วยเดินทางเข้าสนามแล้ว
อ๋อ
นี่ครับมา
ทีมงานนักฟุตบอลใช่ไหม
ใช่ถ้าเตะคู่ต่อไปนี่เปลี่ยนเสื้อผ้าเลยนะแจ๊ะ
คู่ต่อไป
อ่าฮะ
อะไรวะเนี่ยบังมา
บึ้ง บึงมาลูยูไนเต็ด
บึงหรือบัง
บึง
อ๋อบึงมะลูยูไนเต็ด เจอกับซออาย
อ่าฮะ
นักเตะนักกีฬาครับในสนามที่1นะฮะเตรียมมาสนามที่1เนี่ยเราจะ อยู่ด้านในฮะ
ส่วนสนามที่2เนี่ยอยู่กับเวทีหมอลำ
อยู่ทางเข้า
ตามจริงฝั่งเขาจะเอาฝั่งนู้นนะแต่ว่าเดี๋ยวประมาณเย็นๆเนี่ยจะต้องตีกับหมอลำ
อ๋อเสียงมันจะตีกัน
เขาก็เลยแยกเสียงกับฝั่งนี้ อ่ะโอเค
เราก็จะโฟกัสด้านในก็แล้วกันครับเริ่มเล่นมาใหม่ขอบคุณมากครับมาจอนัท โอ้โห แฟนจานัทอีกแล้วเหรอไอ้จานัทมึงมีแฟนอีกแล้วเหรอที่เนี่ย สวัสดีจ่าฟางด้วยนะจ๊ะได้ข่าวว่าจ่าฟางเนี่ยจะมาเล่นด้วยนะ ขอบคุณนะทีมงาน อบต.บักดองใช่ป่ะ นี่ฮะทีมงานองค์การบริหารส่วนตำบลครับดองที่นำกาแฟมาให้ใส่ขวาลองดูยังไม่ผ่านครับผู้รักษาประตูแล้วคว้างยาวๆมาเก็บบอลลงไม่ได้เจอกับธนกรแล้วก็ฟ้าโอเคธนกรไปขอโทษเพื่อนใช้ได้โอ้โหมึงสุดยอด ต้องอย่างนี้
ดูไอตัวนี้เนี่ย
ไอตัวนี้บริการนี่
พอเห็นหมอเห็นพยาบาลมาเอากาแฟไปให้เขา มึงนอนเยอะๆอย่างนี้ตลอดนะกูชอบ
นอนเยอะจัดเลยสัตว์ตื่นสายเลย
เฮ้ยมึงเอาไปให้เขากินหน่อยดิ
สวัสดีคุณหมอด้วย
วันนี้ก็ต้องบอกว่าไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็แล้วแต่เวลาวันนี้ครับมีพยาบาลเข้ามาเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เข้ามา support
มาดูแล
เรื่องความปลอดภัยจากโรงพยาบาลส่งเสริมตำบล สำโรงเกียรติใช่ไหม
ใช่ไหมคะ
โอเคขอบคุณมากครับ
ใช่โอ้โห สำโรงเกียรติ
ตาผมยังดีอยู่เนี่ยเพราะว่าประมาณผมเนี่ยประมาณ 19-20
โอ้โหจริงปะเนี่ย สมองเหรอ กูมองไม่เห็นจริงเนี่ยไอ้นายแม่งสายตาดีมากเลย
ใช่เหรอ รุดไง
ขอบคุณมากกิกี้ ไอ้กิกี้มันทำงานดี โค้กมาแล้วกิกี้
ไม่ใช่ที่มันมาหมุนเนี่ยมันไม่ได้อยากให้เราได้ยินหรอก
เพราะว่า อ๋อมันรำคาญ
มันรำคาญ โอ้เอาครับมานี่ครับวันนี้ต้องขอบคุณด้วยนะครับแม่เครื่องเสียงต้องบอกว่าคุณภาพยอดเยี่ยม
ยอดเยี่ยมเลย
อีกแล้วครับท่าน
สวัสดีครับ บางยอกบางนานครับสวัสดีด้วยจ่าฟาง ขอบใจเธอมากนะจ๊ะ
ขอบใจจ้ะ
เขยชัยภูมิจะมาเล่นให้นำชัยนะได้ข่าว โอ้โหเอาเฮ้ยบอลบอยมาแล้ว
บอลบอยที่นี่ดีนะเก็บบอลมือซ้ายมือขวากดโทรศัพท์
โอ้โหเป็นไงเทคโนโลยี
ปั่นสล็อตอยู่
ไม่ปั่นไอ้เด็กเขาไม่ปั่นหรอก
เฮ้ยมึงห้ามปั่นสล็อตนะ
แล้วก็
แล้วก็ฟาวหมดเวลา
หมดเวลาการแข่งขันในครึ่งเวลาแรกครับก็จิบน้ำมาแล้วสลับฝั่งสลับแดนได้เลยนะจ๊ะ
ก่อนนะเวลาตอนนี้ครับยังอยู่ที่0-0ครับเอโต้บอกไปกินน้ำท่อมครับโอ้เอาแล้วครับมาสวัสดีครับจ่านัทปังนามพี่ยอกครับสวัสดีคุณภูไทยด้วย
สวัสดีครับ
เตะเช้าจังก็ถาม
อ้าวก็เช้าอยู่แล้ว8 โมงไม่น่าเช้านะ8
นี่ครับมา
โมงนี่ถือว่าเวลาทำงาน
ก็ต้องบอกว่าหลายๆทีมเนี่ยต้องเขาเรียกว่าผมมองว่า4ทีมเนี่ยต้องไปทำการบ้านมาดีพี่ยอกเฮ้ยเทิร์นโปรมาเขาไม่เลทนะเฮ้ย
ถูก
พวกเรานี่ต้องตื่นแต่เช้า6 โมงนะเฮ้ยไปสนาม
เฮ้ยแต่เมื่อเช้าผมมาเนี่ยมาพร้อมเลยอะ
โอ้ อ่ะฮะ
7:30เนี่ยทีมเนี่ยมาก่อนแล้ว
ครับผม
ถือว่าให้ความเตรียมพร้อมเขาเรียกว่าเตรียมพร้อมมันอย่างดีเลย
ความร่วมมือเป็นอย่างดี
ถูกต้อง
เอาละครับมาสามประตูนี้ใช้ขวา
โอ้โหเอาละสลับฝั่งสลับแดนเป็นที่เรียบร้อยเดี๋ยวมาดูสกอร์ยัง 0-0 ประตูเกมการแข่งขันจะมาในครึ่งเวลาหลังหรือไม่หรือจะมีการโอ้โหนี่ดวลจุดโทษเป็นคู่แรก
เดี๋ยว เอาเงี้ยเอาน้ำให้เขาแดกแล้ว
แล้วน้ำกลัว
ไอ้จ่าน้ำกูล่ะ
เจอสวยๆหน่อยไม่ได้เลย
เอา
ได้ครับจ่านัท มีดิ แล้วหมอไม่มีมือเหรอ อ๋อมีมดลูกไอ้จ่าดูแลหมด
เอาครับฟรีคิกครับสามประตูนี้ครับยืนที่บอลครับ
ครับ
เอาครับมาต้องมารอรุ้นครับสามประตูนี้ ยิงดิ
มี
รุ้นครับ
บางเป้บอกว่านายกในสุดยอดเลยครับ
โอ้โห
ลุงตู่อะ
ลุงตู่พ่อมึงไง
<laughs>
ไอ้เหี้ยเอ
ไอ้บางเป้ไอ้มั่ว
้ยไอ้บักเป้มึงไม่อยู่ใส่มาวะ
เดี๋ยวก็ บางเป้นี่เป็นนักพากย์ของสุรินทร์เลยนะ
เอาจริงอ่ะโอ้อยู่ดีโอ้อยู่ดีๆก็บอกแล้วลุงตู่
ไม่แน่อาจจะมา ได้ข่าวว่าบางเป้จากสุรินทร์แล้วก็นักพากย์จากอุบลจะมาแจมมาพวกเราด้วย
ก็มาเลยครับ
มาเลย โอ้โห
โอ้เอาครับมาสามประตูนี้ ยกยาวประเด็นหน้าครับพลังงานปลายไม่ดีครับแต่เคลียร์และทิ้งออกมาครับ
แหมครับมาพี่ชาบอกว่าบางนานเนี่ยรับซ่อมแอร์แล้วเหรอ
โอ้โหเอาเลยครับล่าสุดครับรับหน้าที่เป็นนักซ่อมแอร์ครับมาขอสวัสดีคุณบัญชาด้วย นี่ครับมาโซชา
ครับ
นี่ครับมาก็ต้องบอกว่าเป็นเจ้าของทีมนะครับไทยถาวร
โอ้โหตอนนี้นี่ถือว่าเป็นโปรโมเตอร์เจ้าแรกของเมืองไทยที่มีทีมสมัครเข้าร่วมการแข่งขัน190 ทีม
ขยันรับเยอะซะด้วยเฮียเดี๋ยวไม่ช่วยกูพากกูจะด่าให้ด้วย
โอ้โหแล้ววันนี้นี่นอกเหนือจากนั้นครับขอบคุณครับจากนี่ครับมาทีมงาน ambulance จากสสิการ ambulance ศรีสะเกษครับ
ครับผม
นี่ครับมาบริการรับส่งครับผู้ป่วยนะครับหรือใครที่หมอนัดเนี่ย ไม่มียานพาหนะหรือว่าไม่มีรถเดินทางไปพบหมอเนี่ยสามารถติดต่อสสิการ ambulance ได้
เรื่องจริง
ที่เบอร์โทรศัพท์ 0839196866
ฟรี
หรือ
ฟรี
0955098299 เสียเงินเดสัตว์ ใครจะเอาน้ำใจไปเติมน้ำมันละบางนาน
เอ้ยเอาอย่างนี้ดีกว่าถ้าใครไม่มีรถไปโรงพยาบาลไม่มีรถไปอนามัย
อ่ะฮะ
ไปบอกนายกเลย เดี๋ยวนายกเอารถที่เทศบาลเนี่ยมารับให้
เฮ้ย ท่านนายกบวรพัฒน์เนี่ยนะ
อ่ะฮะ
โอ้โห สุดยอดสุดยอดดีครับมาต้องบอกว่านอกเหนือจากนั้นครับยังมีบริการรับศพทั่วประเทศด้วยนะ
โอ้โหไอ้เหี้ย
โอ้โห
อันนี้ไม่น่าสนใจเท่าไหร่วะ
ไอตัวหลังอะนะ
โปรโมชั่นไม่ค่อยดีวะ
โอ้ standby งานกีฬาและงานต่างๆสุดยอดสสิการ ambulance ศรีสะเกษครับ
ไปจ้างที่อื่นเนี่ยหมด 3,000 5,000
จ้างที่นี่
พันเดียวเท่านั้น
จริงเหรอ
จริง
โอ้โหใจโคตรได้เลย
เอ้ยเอาแสดงว่าเอา
วันนี้มากับคุณหมอ
ลูกพี่
นี่ครับแม่สาวสวยหมวยอึม เฮ้ยก็หันสมาตายแล้ว ทำงานมาหลายงานไม่เคยมีปัญหาเลย
มีงานเนี้ยมีปัญหาต้องขับรถมาเอง ขี่รถมันใกล้บางบอนออกจากเชิงเทราแล้วก็ใช้ขวา
หลุดออกหลังไป
โอ้โหเสียดายว่าอาทิตย์คันนี้มีบุญเหลือเกินวะฮะ โอ้เอาครับมา โอ้เอาครับมาชาวราชบุรีครับเขาบอกว่าเบอร์10เนี่ยเต็งหนึ่งนี่สู้ๆนะครับ FC จากขุนหาญครับ
ครับผม
นี่ครับมาบางนานครับขอเสียงน้องหอมแดงศรีสะเกษหน่อย
น้องหอมแดงเสียงยังไงวะ
ต้องถ่ายจ้า
น้องหอมแดง
สู้ๆครับเต็งหนึ่งครับราชาน้ำแข็งครับ
ครับผมเอาแล้วครับเต็งหนึ่งราชาน้ำแข็งเปิดยาวๆออกมาจังหวะนี้ครับมาบริเวณด้านกราบขวาพามาไม่ผ่านครับแล้วเก็บบอลไว้ได้สำหรับทางด้านทีมงานของเต็งแล้วก็เต็งหนึ่งให้ออกมาจังหวะนี้ยังอยู่
โอ้อารักษาประจำริโตกับประทันทีครับหนึ่งเขาขวาไหลเข้าในวัดไงไปไม่ผ่านเอาครับประกาศตะกัน
แล้วก็
ตุ้งเดียว
ตุ้งเดียว
ยังอยู่
ยังไม่ได้ครับมาสำหรับทางด้านทีมงานของนี่นะครับมาเต็งแล้วก็เต็งหนึ่งแล้วความลงไปผู้สินไม่ว่าอะไรฮะ
เอาละครับมาชาวราชบุรีครับต้องมารอเซตกันต่อครับเริ่มเรื่องกันใหม่ครับกับเวลาที่เหลืออยู่เอาละครับคุณนักกีฬาครับคุณต่อไปครับ standby รอก่อนสนามได้เลย
จ้า
แต่ถ้าเป็นไปได้นะครับมาถ่ายรูปที่ backdrop ครับถ้าช้าคู่นี้จบขอให้บอลจบแล้วค่อยถ่ายนะครับ
ครับ
คู่ต่อไปครับมาบึงละมุน
คู่ต่อไปครับบึงระมูล บึงมะลู
ดอนดึงมะลู
ยูไนเต็ดครับไปด่านไอบายจันโจ้
ครับผม ครับ
เจอกับซออายครับเอ็กสวนเรียงพันไม้ นะครับเตรียมตัวด้วยในสนามที่1ครับและก็ในสนามที่2ครับคู่ต่อไปครับเป็นทางด้านทีมงานของน้องนาดา XNT Sport Design จะพบกับทางด้าน CTS X ไพศาลวิทย์อารีนาในกีฬา 4 ทีมในคู่ต่อไปครับทั้ง 2 สนามเตรียมตัวเตรียมความพร้อมด้วยครับสนามที่1ครับจะอยู่บริเวณติดกับโรงเรียนนะครับอาคารเรียนส่วนสนามที่2ครับอยู่บริเวณหน้าร้านค้านะครับนะทีมใดที่เข้ามาแล้วนะครับดูโปรแกรมของท่านให้เรียบร้อยและเตรียมตัวเตรียมความพร้อมรอได้เลยครับขอบคุณครับ
ไม่รู้ว่าโปรแกรมไหน ไม่ใช่เนี่ย อันนี้คู่สองไม่ได้ซออาย อันนี้ซออาย
สรุปโปรแกรมไหนวะเนี่ย
โปรแกรมที่เอามา
อันนี้ผมเพิ่งโหลดมาจากในนั่นเลยนะ โหลดมาเมื่อคืนที่เขาลงมาเนี่ย
แต่เนี่ยเขาเพิ่งเอามาให้
เรียบร้อย โอ้
สนามหนึ่งซออายไง
โอ้โหเอาละครับพวกเขาครับมาขึ้นนำนะครับเป็นที่เรียบร้อยครับ นี่ครับมาเต็มหนึ่งครับมาราชาน้ำแข็งครับพี่น้อง
เรียบร้อยครับผม
โอ้เอาละนี่ครับมาด้านข้างบอกไอ้เดินหน่อยเฮ้ยเดินหน่อยเฮ้ย
เอาละครับมาขึ้นมาแล้วสำหรับทางด้านทีมงานของเต็งหนึ่งราชาน้ำแข็งเดี๋ยวมาดูว่าร้านทองเงิน
ครับ
จะกลับมาได้บอ
เอาละครับจับกลับมาได้หรือเปล่าไม่รู้แต่ที่เรารู้ครับสามราชบุรีจับยกขึ้นมาด้านหน้าแล้วพลิกขวาดึงเข้าในวัดไงแต่
แล้ว
ฟาว
โอ้โหมีการฟาวเกิดขึ้นเสียก่อนครับมาผู้สินให้เป็นลูกฟรีคิกขึ้นมาใหม่สำหรับทางด้านทีมงานของนี่แหละครับมาเต็งแล้วก็เต็งแล้วก็เต็งหนึ่งราชาน้ำแข็งของดีจากดินแดนศรีสะเกษโอ้โหต้องบอกว่าเป็นศึกดาร์บี้แมตช์ของเมืองศรีสะเกษเลยนะ
ครับผม
เอาครับเริ่มเล่นมาใหม่ผู้รักษาประตูวางบอลยาวๆเวตุ้ม
เอาละครับยัดมาวัดไงสามราชบุรีไปไม่ดีคุณโซชาบอกว่ามีบางนาน
ครับ พี่ยก
พี่ยอกจานัทไม่มีดึกครับ ดึกครับ
โอ้โหถ้าไทยถาวรนะดึกเนี่ย
เกือบ 200ทีมจะไม่ดึกได้ไง
ไทยถาวรดึกแน่นอน
โอ้โหเฮียกูมองไม่เห็น
ลำโพงบางวะ เอ้ยแท่นบาง
ไอ้เหี้ยเราหันทางนี้ขาดทุนเลยวันนี้
หนึ่งตอนนี้พวกเขาขึ้นนำอยู่1-0แล้วก็เปิดยาวๆออกมาจังหวะนี้ก็ไม่ผ่านบอลตกมาครับมาเต็งหนึ่งครับเก็บบอลขยับขับเคลื่อนออกมาทางด้านซ้ายซ้ายสุดมาจังหวะนี้ครับมาตีบอลย้อนกลับมาแล้วใส่ขวาลองดู
ไว้
หลุดออกไป
โอ้ยเกือบแล้วเกือบแล้ว
คู่ต่อไปมา backdrop ได้เลยนะจ๊ะ
แล้วไฟที่เสาเขาไม่ปิดแล้วเนี่ยทีมงาน
เขาโชว์งานไง
อ๋อ
โชว์งานก่อนเลยว่าไฟเป็นไง
โอ้ดีครับไฟกลางวันเนี่ยสว่างจ้า
พอกลางคืน
มืดตึ๊บ <laughs> หยอ
วันนี้ขอบคุณท่านนายกบวรพัฒน์ด้วย
ครับผม
โอ้โหนี่แหละครับมาก็ต้องบอกว่ามาตั้งแต่เช้าเลยเอาครับแล้วใส่ซ้าย
เอาจริงๆนายกมาก่อนพวกเราอีกนะ
ซื้อใหม่เลยนะ บังพี่หนึ่งนี่ก็ได้มุมนี้เหรอแล้วก็ โดนของเขาแตกเรียบร้อยต้องไปจ่ายเขาอีก เอาครับมาย้อนกลับมาใหม่ครับช่วงวันนี้มีสัญญาณฟาวเล่นไวไม่ได้โอเคไม่ตรงจุดไม่ตรงจุดแดนลุกแดนตัวเองเนี่ยเล่นไวได้แต่ว่าบอลต้องนิ่งและให้ตรงจุดโอเคไปต่อ เริ่มเล่นมาใหม่ครับมาจับขยับออกมาสำหรับด้านทีมงานร้านทองเงินไม่ดีครับมายังได้อยู่ให้มาแล้วมีพื้นที่ผู้เล่นหมายเลข9ล็อกซ้ายปัง
ไว้
ยังอยู่
โอเค
แล้วแถวสอง
เต็มหัวเต็มหัวโอเคนี่ครับผู้สินบอกขออนุญาตครับมาแล้วทดเวลาครับ
1 minute time
1 นาที
ต่อจาก
นี่
ไป
เอาละครับ1 นาทีต่อจากนี้ไปใครจะดี
ใครจะอยู่
ใครจะโม
ใครจะเป็นจ่า
ดูคนเจ็บก่อน
โอเคแอมเบลครับ แอมเบลได้ทำงานแต่เช้าเลยวะ
เดี๋ยว
แอมเบลบอกยังไม่พร้อม
ดิวนี่ขนาดเรียกนะความพร้อมของเขาจะ
ฮัลโหลคุณหมอสนามหนึ่งครับ
โอ้โหยังนั่งกินอยู่เลยใส่ขวา
คุณหมอ
ใส่ขวา
คุณหมอ
ใส่ขวา
โอ้โห
โอเค
เรียบร้อยแล้วครับมา
โอเค
คุณหมอยังใส่
ไม่ต้องแล้วครับหมอฟื้นแล้วครับหมอ
ไม่ทันแล้วคุณหม
ไม่ต้องแล้วครับฟื้นแล้ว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 
อยังใส่ขวาอยู่เลย
ตอนเช้าต้องเติมช็อกโกแลตหน่อย
เติมหน่อย
เติมช็อกโกแลตหน่อย
โอเคคุณหมอบอกว่าเขาดูแลสนามนี้
อ๋อรับมาสนามเดียวแต่สนาม
รับสนามเดียว
<sighs>
โอ้
โอ้เอาครับมาสามประตูนี้ครับอุ้ยประตูไหวไหม
ไหวไหม ไหวบอไหวบอ เขาบอกว่ายังรับสมัครอยู่นะครับโอ้โหพี่ชาปิดเถอะพอแล้วพี่ชาแค่
ปิดเถอะ เอาเรื่องจริงนะ บอลเดินสายเนี่ยวันหนึ่งเขาเดินได้สนามหนึ่งไม่เกินหรอก24 คู่ โอ้ยนี่ล่อไปจะ30 คู่แล้วกูเหลือจะเชื่อ
ได้ข่าวว่าทีมงานคนขายเสียงน่าจะไม่ว่างนะ <laughs> รายการนี้
โอ้โหเอาครับมา ไอ้จ่าได้ขับไม่ว่างเลย
มีงานที่บ้าน
พฤษภานะมึง
งานอะไรนะผู้ใหญ่อีกแล้ว <laughs> โอ้เอาครับเริ่มเล่นมาใหม่
ไอ้จ่างานผู้ใหญ่ผมงานกำนันว่ะ
ผมงานนายกเลยกัน สวัสดีสาวเสื้อแดงฝั่งนู้นด้วย
ครับผม
ใช่ปะ จ่าบอกเสื้อแดงก็เสื้อแดง
ใช่มา กับ โอ้เอาครับมาสามประตูนี้เอ้าแล้วไหลมาครับนี่ครับต้องมาดูครับเต็งหนึ่งครับราชาน้ำแข็งครับ
นี่ครับมาราชาน้ำแข็งเอาแล้วครับไม่ผ่านธนกรเซนเตอร์ฮาฟแล้วก็
หมด
เว่
รานักกีฬาครับขอโทษขอโพยขออภัยซึ่งกันและกันครับ
โอ้โห